แต่ว่าเรื่องของราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นแบบนี้นะครับก็ทำให้ทางผู้นำของทาง IMF มีการออกมาประกาศนะครับให้บรรดาผู้นำของประเทศต่างๆเนี่ยให้การอุดหนุนนะครับในเรื่องของราคาพลังงานรวมถึงราคาอาหาร เพราะถือเป็นปัจจัยที่กดดันต่อชีวิตความเป็นอยู่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่มีรายได้น้อย และกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับเพราะว่าเรื่องของแนวโน้มราคาพลังงานน่าจะยังคงทรงตัวสูงต่อไปในช่วงระยะเวลาถัดจากนี้แหละครับ ทาง IMF นะครับโดยทางคุณคริสตาลีนา จอร์เจวากรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ท่านก็ระบุนะครับว่ารัฐบาลจำเป็นต้องอุดหนุนราคาอาหาร และก็ราคาพลังงานให้กับประชาชนที่ยากจนที่สุดครับหลังจากที่ผู้คนทั่วโลกกำลังเจอกับความยากลำบากกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น และถึงแม้ว่ารัฐบาลหลายประเทศได้มอบความช่วยเหลือให้ประชาชนแล้วแต่บรรดานักวิเคราะห์นะครับก็ยังมองว่าการดำเนินการในปัจจุบันยังไม่เพียงพอครับ ผู้นำ IMF นะครับยังแนะนำว่าการสนับสนุนจำเป็นต้องออกแบบกำหนดกลุ่มเป้าหมายและควรให้เงินอุดหนุนโดยตรงกับประชาชน คุณจอร์จิว่ายังบอกอีกนะครับว่ามี2สิ่งที่รัฐบาลควรให้ความสำคัญเป็นลำดับแรก อย่างแรกนะครับก็คือผู้ที่มีรายได้น้อยมากๆกำลังเจอกับความยากลำบากเนื่องจากราคาอาหารและก็พลังงานสูงขึ้นส่วนที่2คือการสนับสนุนธุรกิจนะครับที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดจากสงครามในยูเครน เมื่อเร็วๆนี้นะครับราคาอาหารทั่วโลกแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่ราคาน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาตินั้นเพิ่มขึ้นเนื่องจากการระบาดใหญ่และก็สงครามในยูเครนเนื่องจากรัสเซียและก็ยูเครนนะครับล้วนเป็นประเทศที่ส่งออกเมล็ดพืชและก็พลังงานรายใหญ่ของโลก ส่วนสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อชะลอการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อก็เป็นจุดที่ทำให้สถาบันการเงินหลายแห่งรวมถึง Goldman Sachs ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจครับ ผู้นำ IMF ก็แสดงความกังวลนะครับเกี่ยวกับผลกระทบจากต้นทุนการกู้ยืมที่อาจจะสูงขึ้นในช่วงหลังจากนี้โดยเฉพาะรัฐบาลที่ต้องชำระหนี้จำนวนมหาศาลที่ได้มีการก่อกันไว้ในช่วงเกิดการระบาดใหญ่นั่นเองครับ เธอแนะนำนะครับว่ารัฐบาลต่างๆต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเกี่ยวกับจำนวนเงินที่ใช้ไปในช่วงการช่วยเหลือตามสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมาแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆจาก TNN ช่อง 16 ครับ